ใจอยากได้ลูกบอลนานแล้วครับ ในใจอยากได้ลูกบอลนานแล้วครับ โอ้โหในใจอยากได้2ได้3ครับ เนียน วิธีเลี้ยงบอลนะคะ ไม่มีใครเทียบเท่านะคะวิชานี้ เป็นวิชาที่ดาวถนัดที่สุดนะคะ เห็นไหมคะ เลี้ยงที2ลูกนะคะดูนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ FC นะคะบรรยากาศยามเย็นเนาะ รถอีแดงเนี่ยมาแต่ใส่เนาะรถอีแดงนี่
เอา
มาแต่หาน้องอ้อยโอ้
อาบน้ำก็
น้องดาวอาบน้ำจะไปเล่นไหนเนาะนี่
ป่าครับเที่ยวป่า
ไปเที่ยวป่าโอ้น้องดาวจะไปเที่ยวป่าครับ
โอ้ย อยากไปไว้เถอะเดี๋ยว
เดี๋ยวพ่ออาบน้ำให้ก็ลูก
เอา เฮ้ย
โอ้โหเที่ยวป่าเที่ยวป่าครับ
เอา
อยากไปครับอยากไปวันนี้ทั้งวันเลยพ่อไม่อยู่กับหนูเลย พ่อไปหาแต่สาวอ้อยพ่อไม่อยู่กับหนู
ลงไปด้วยไหมพี่หลง ลงไปด้วยไหม
พี่ลงไปกับน้องไหม
เอากินน้ำ
เที่ยวป่ากับน้องไหม
เอา
น้องดาวจะไปเที่ยวป่าครับน้องดาวจะไปเที่ยวป่า
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีแม่พี่ก่อน
EP ที่1นะครับน้องดาวตะลุยป่าครับ
เฮ้ย ช่วยสวัสดีครับ
เฮ้
ครับช่วยเสียง
เสียงด้วยโอ้โห
ดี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 สายันเอามาฝั่งนี้มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพยายามเปิดไปเลย มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วสวัสดีแม่ซีก่อนเร็ว
สวัสดีครับกันเร็ว
มาเจ๋งเร็วเร็วหลง
สวัสดีครับแม่ FC สวัสดีคร
ไม่ต้องกลัวน้องลูกสัวย
บ
ดีดี เอ้ยกัดมือ
กัดมือพ่อหิวหิว
เอาดีใจดีใจก่อนเร็วดีใจหนึ่ง ดีใจก่อน ใจไปเที่ยวป่าดึง เฮ้ยลงออกลงมาที่โชว์เฮ้ย เออเดี๋ยวไปเที่ยวป่าครับ
โอ้โห ก็เดี๋ยวพ่อในกล่องที่มีกล้วยอะไรน่ะตรงนั้นน่ะพ่อเอามาป้อนให้หน่อยมี FC จะมีคุณพี่นันพัฒน์สั่งกล้วยจาก ควานจอยมาให้พี่เดือน
ไหน
กล้วยตาบน่ะแต่ว่าดาวกินแล้ว2ห่อ เอามาให้แน่เอามาให้แน่ พอดีแม่ FC อยากเห็นพี่เดือนกินแต่ว่าควานไม่อยู่ก็เลยไม่ได้ให้กิน
ด้วยสวัสดีครับ
ครับโอ้โห
ดีใจแล้วหนึ่ง หนึ่งก่อนเร็วเอาดีใจก่อนเร็วหนึ่งเฮ้ย ไม่หนึ่งสองครับลงออกจากกวน ลง <laughs> ลงนี่กวนเว้ยเอาไหมเร็วหนึ่ง
บกายกพี่หลงอยู่
ไป ไป
นี่นะคะให้พ่อเลินป้อนก็ได้ตัว
ฮะนี่ละเอาไปเลย
นี่นะคะคุณพี่นันพัฒน์นะคะสำหรับกล้วย
ดาว อย่าไป
ฉาบกล้วยอหย่างเขาเอิญกล้วยเชื่อมหรือกล้วยอหย่างจากควานจอยนะคะ โอ้ยเจ้าของได้กินแล้วแม่ ญาติอ้ายเสย
มานี่
บอกลาออกมา
มา ไปพี่
ให้พี่กินแน่ลูกให้พี่กินแน
นั่นพี่ตีไว้เห็นมั้ยนั่นไปจกปากกันอีก
่
ตาไปเทียบปลามาพอแล้วน้ำเฟิร์นมาบอล
อุ้มไม่น้องเลยลูก
มาอุมาทั้งสองลูกกันละมา ออกดาวพอแล้วมา
ได้ตาเลียวบึง
ตาเดียวมึงเลย ครับเสียง
เนี่ย
มา เอาเด้อเด็กน้อยออกเด้อ
ออกเด้อลูกลาออกเด้อ พังข้าวหอมพังปีนพังคินหลบ หลบดิล่ะ เออ น้องดาวจะไปเล่นแล้วพังข้าวหอมพังปิน พังคินออกเด้อ <laughs> พังข้าวหอมเอ้ยพังข้าวหอม
มาเอาบอลมาลูก
โอ้โหพี่หลงกินอะไรอ่ะ พี่หลงได้อะไรครับโอ้โหโอ้โหเอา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 ของข้อของขาพี่หลงเอาเอาเอา น้องดาวตะลุยป่าครับ EP ที่1ครับ ไปเลยครับเอา เอาเลยเอา เอา เอา เอาเลยครับเอา เอาเลยครับ น้องดาวตะลุยป่า EP ที่1นะครับโอ้โห ในใจอยากได้ลูกบอลนานแล้วครับ ในใจอยากได้ลูกบอลนานแล้วครับ โอ้โหในใจอยากได้2ได้3ครับ โอ้โห โอ้โห ก็คนมันหล่อครับแม่แม่ โอ้ยบังเฮ็ดนี่ เฮ็ดนี่ยังเฮ้ยเฮ้ยเป็นขั้นเฮ้ยเฮ้ยเป็นขั้น ขั้นบ่ลูกขั้นบ่เออขั้นขั้นขั้น เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเตรียมพร้อมพอเลิ่นพร้อมไป ดาวพร้อมมาเด้อ พอเลิ่นพร้อมยัง อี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 
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอาไม่เอา เอาแอบเนียนเนียนไปกินนมแม่
<laughs> เนียนเนียนครับเนียน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวจะมีเถียงพ่อนะคะอีกสักครู่
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวก็จะมีอาการงอนพ่อนะคะ
ไปเล่นใส่ตั้งสองลูกเนี่ย
เออไปแล้วครับ
เอาไปตั้งสองลูกเลย
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไหนชอบลูกไหน ชอบลูกไหนเอาลูกนั้นครับชอบลูกไหนเอาลูกนั้นครับไปแล้วครับไปแล้วครับจะเลี่ยงไปหาสาวไปหาสาวหาสาวที่ไหนไปแล้วครับไปหาสาว ไปหาสาวไหน เรามาตามดูกันค่ะว่าจะไปไหน ไปไหน ไปไหน
มาเล่นมา
จะไปไหนครับ จะไปไหนครับ
ถอยถอยถอย
ดูว่าจะไปไหนครับ
มามามาจะไปอื่นแล้วเว้ย
โอ้ ก็คนมันคันนะพ่อ ขอถูหน่อยได้ไหม เออโจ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 ก็คนมันคันนะครับ ไปไหนครับ เนียนเนียนเดี๋ยวแอบไปหาสาว เนียนเนียนครับเดี๋ยวแอบไปหาสาวคอยดูนะคะ ว่าจะไปไหน เขาเนียนนะคะ เนียนเนียน เนียนนะคะ เนียนนะคะ คอยดูนะคะ แอบจะไปหาสาวหรือเปล่า ดูนะครับ
เอาบอลไปหนึ่งไปไปหนึ่งปลาไป
คอยดูนะคะ ว่าเนียนจะไปไหนดูนะคะ
ป่า ล่าง
ไปแล้วครับ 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 ดาวตะลุยป่าครับเอา เอาแน่จริงปีนต้นไม้บ้างนะ แน่จริงปีนต้นไม้โชว์แม่พี่บ้างนะ เนียนเนียนเนียนเพื่อจะไปหาแม่แป้งเนียนค่ะเนียน ตีเนียนค่ะตีเนียน
อย่ามา
ไปแล้วครับ
ไปเล่นไปเล่นเลยนะ
เนียนครับเนียน วิธีเลี่ยงบอลนะคะ ไม่มีใครเทียบเท่านะคะ วิชานี้ เป็นวิชาที่ดาวถนัดที่สุดนะคะ เห็นไหมคะ เลี่ยงที2ลูกนะคะดูนะคะปึ๊บ เอากลับมาเอาปึ๊บเฮ้อ สุดยอดสุดยอด วิชานี้ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะคะ เฮ้อ ไปแล้ว ไปแล้วจะเอาไปฝากสาวอุ้มด้วยใช่ไหมลูกหนึ่งไป ไป เอา คนเดียว2ลูกครับเอาไงดี เอาไงดีเอาสกัดลูกหนึ่งเอาไปแล้ว ไปแล้วพอเล่นไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วไปใส่นอบานนี่ ไปใส่นอบานนี่ โกลงหลุม กกในหลุม หลุมพ่อใหญ่อันสร้างเทาเลนเอ้า <laughs> ตีเนียนครับตีเนียน รู้ทันหน่อยว่าจะเอาบอลไปให้สาวตีเนียนนะคะนี่ ดูคนตีเนียนนะคะ โอ้ โตแตกปลอม โอ้ตีเนียนครับตีเนียน โอ้โหโอ้โห